สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ลักก็จะมาแบ่งปันเรื่องการ นั่งเครื่องบินมาสวิตครั้งแรกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะว่า เอ่อลักมีแนวคิดยังไงนะคะ ตอนนั้นอาจจะตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปีนะคะ ซึ่งเป็นการนั่งเครื่องบินมาสวิตครั้งแรกนะคะ อืม ประมาณ ยี่สิบสอง เพราะว่าแต่งงาน ยี่สิบสาม เออ นั่นแหละ ก็คือนั่งเครื่องบินมาครั้งแรกนะคะ ก็ อ่า ตอนนั้นเป็นอะไรที่กล้าๆกลัวๆ แล้วก็มา แล้วก็เจอพี่คนไทย แล้วก็นั่งคุยกันว่า เออ ฝรั่งก็คงคิดว่ามันง่าย แต่สำหรับเราอะไรที่มันเป็นครั้งแรก เรารู้สึกว่ามันยาก แล้วรู้สึกว่าเราตื่นเต้น แล้วก็เราก็รู้สึกกลัวด้วย ตื่นเต้น อะไรเงี้ย แต่ก็คุยกับพี่ๆที่เป็น อ่า เมียฝรั่งเหมือนกัน ที่บอกว่า เออ ให้แต่ตั๋วเครื่องบินผ่านยังไง มาคนเดียวยังไงก็ ก็ ก็มาได้ คือยังไง ขอให้มันผ่านก็ยังไงก็จะมาให้ได้อะไรแบบเนี้ย คือก็ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย คือหลายคนก็จะกลัวเนาะ คือได้ถามได้อะไรเงี้ย ก็คือมีความรู้สึกกลัวแน่นอน เพราะอะไรที่มันเป็นครั้งแรกมันจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันจะเจออะไรแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งครั้งนั้นนะคะ แล้วก็ไป เอ่อ เอาอะไรไปยื่นที่เกี่ยวกับ แล้วก็ไปเช็คอินน่ะ แล้วก็ดู gate เอาว่าเปิดหรือยังอะไรที่นี่ ก็คือมีวิธีการดูอะไรเงี้ย แล้วก็พอถึงเวลาที่ มันเปิดใช่ไหม แล้วเราก็เอาพาสปอร์ต แล้วก็ใบที่เรา book ตั๋วไว้อะไรเงี้ย ตั๋วเครื่องบินไว้ไปยื่นเขา แล้วก็เขาก็ออกไอ้ ตั๋วเครื่องบินให้เราอะไรเงี้ย แบบว่าเรานั่งตรงไหนอะไรเงี้ย ว่าเราจะนั่งตรงไหนที่หน้าต่างไหม หรืออะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ อืม ก็มีพาสปอร์ตของเราอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนั้นก็คือรักบอกว่า รักอะ อ่า นั่งครั้งแรกบินนอก บินออกนอกประเทศครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็เราก็จะมีความรู้สึกกลัว แล้วเขาก็ take care เรา อ่า พี่ที่ทำงานที่สนามบินเขาก็จะ take care เราว่า เอ่อ ให้ไปกับพี่ที่ทำงานว่าเดี๋ยวเขาจะไปส่งเรา แต่เขาจะให้เราแบบไปแบบในส่วนที่พิเศษน่ะ แบบ หมายถึงมีคนชะ มีพวกเด็กคนชราหรืออะไรพวกนี้ที่มันเหมือนประมาณแบบ อ่า ที่มันพิเศษว่า เออ หรือ อะไรพวกนี้ แล้วทีนี้เราก็ไป แล้วก็ ต้องถอดอะไร ถ้าเขาให้เช็คอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เช็คไป ก็คือเราก็ต้องรู้ด้วยว่าอะไรที่เอาขึ้นเครื่องบินได้ ก็คือสิ่งที่เอาขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ก็คือพวกของเหลวอะไรเงี้ย พวกน้ำ พวกอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวกอย่างอื่นก็โหลดใต้ท้องเครื่องที่เป็นเจล เป็นพวกอะไรเงี้ย แต่อย่างอื่นก็คือห้ามเอาขึ้นเครื่องบินเนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะ แล้วก็ไป กับ พี่ ไปกับพี่เขาที่เขาไปส่งที่ เอ่อ รอขึ้นเครื่องบินเนาะ แต่ว่าก็ตื่นเต้นมากเลยเนาะ นั่นแหละ แล้วก็คือพี่เขาก็ไปส่งเนาะว่าเราต้องแบบ ไปขึ้นเครื่องบินตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วเราก็รอขึ้นเครื่องบิน ทีนี้ตอนนั้นน่ะแล้วก็มีความรู้สึกตื่นเต้นเนาะแล้วก็ไปคนเดียวแล้วก็แต่รักโชคดีที่ได้แบบเพื่อนแบบคนที่นั่งกับเราอะที่มีที่นั่งสามที่ใช่ไหมตอนนั้นก็คือรักได้นั่งติดอ่าหน้าต่างเพราะรักไปแรกๆเลยทีนี้ก็มีผู้ชายกับผู้หญิงเขานั่งข้างๆเรา เป็นฝรั่งประเทศเยอรมันแล้วทีเนี้ยเราก็ได้รู้จักกับกับพวกเขาแล้วพอแบบ ตอนนั้นคือแบบตื่นเต้นมากนั่งเครื่องบินประมาณสิบสองชั่วโมงนะคะแล้วก็ทำให้เราแบบ ไม่หลับเลยนะคะแบบตื่นเต้นมากแล้วก็ดูว่ามันเมื่อไหร่จะถึงสักทีอะไรแบบเนี้ย คือตื่นเต้นมากว่าที่สวิตจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอากาศจะเป็นยังไงอะไรแบบเงี้ยแบบตื่นเต้นมากแล้วจะได้เจอแฟนด้วยตื่นเต้นสุดๆเลยอะแบบมันดีใจทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นแบบเนี้ย และทีเนี้ยแบบพอแบบไปถึงเราก็เดินกับ เดินกับฝรั่งพวกเนี้ยว่าเขาเดินไปยังไงเราก็เดินไปกับเขาอะคือเหมือนเราแบบบอกว่าเออเราไปด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม <laughs> จะได้มีเพื่อนอะไรแบบนี้แล้วก็เขาพาแล้วมันก็จะมีถึงพอมาถึงสวิตแล้วก็จะมีนั่งรถ รถไฟ ไฟใต้ดินอะไรเงี้ยรถไฟอะไรเงี้ยเออมันมีมันเร็วมากเลยอะแล้วเราก็ขึ้นไปในนั้นแล้วเราก็ไปถึงจุดจุดหนึ่งที่ อันนี้แล้วเราก็รอเอากระเป๋าด้วย ทีเนี้ยแล้วมันมีทางเดินออกมาก็คือรอจุดที่มีคนมารอรับเราอะ ที่แฟนก็มารอรับเราแล้วก็ดอกช่อดอกไม้มาให้เราอะตอนนั้นแบบดีมากๆเลยแล้วทีนี้รู้สึกมาที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วแบบพอเดินออกจากตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็มาอ้าแขนรับแบบอากาศดีมากๆเลยจำความรู้สึกนั้นได้เลยแบบว่าเฮ้ยดีแบบรู้สึกดีมากๆมีความสุขมากอะไรเงี้ยแบบมันเป็นครั้งแรกของเราอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราก็ได้มาเห็นที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงนั้นเราก็จะเห็นรถไฟที่สวิต เราเห็นการขึ้นรถไฟตอนนั้นมาเที่ยวครั้งแรกก็ได้ขึ้นรถไฟแล้ว พอเที่ยวครั้งแรกขึ้นรถไฟว่าทำไมเขาแบบว่าวิธีการขึ้นรถไฟทำไงก็เลยเราบอกอ่ามันจะมีปุ่มกดอะไรเงี้ยเราขึ้นไปซื้อตั๋วอะไรนี้เรียบร้อยใช่ไหมแต่ว่าไม่มีคนมาอ่าเช็คตั๋วรถไฟเราก็เลยงงว่าอะไรวะแล้วตอนลงมันก็จะมีวิธีการที่จะกดปุ่ม บอกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนที่จะออกอาจจะเป็นอัตโนมัติหรือเราต้องกดปุ่มออกอะไรเงี้ยก็ได้ แหละ เนี่ยการนั่งรถไฟครั้งแล้วก็นั่งเอ่อการนั่งเครื่องบินครั้งแรกมันก็ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากแล้วก็แบบนอนแทบไม่หลับเลยคืนนั้นแบบเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นแล้วแบบเป็นอะไรที่เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรามากเลยแต่ตอนนั้นพ่อบอกว่า ถ้าเขาไม่มารับเราให้เราไปคนเดียวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงเนาะจริงๆเราแบบเฮ้ยยังไงฉันก็ต้องไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบายค่ะ